สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง
9 ปีที่โดนยึดอำนาจ ยิ่งลักษณ์ชวนใช้สิทธิ์เปลี่ยนอนาคตประเทศ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรชวนประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 14 พฤษภาคม เปลี่ยนอนาคตประเทศ หวังเห็นรัฐบาลจากเสียงประชาชน พาออกจากวังวนเดิมๆ หลัง 9 ปีที่แล้วยอมถอยเพื่อให้ประเทศได้ไปต่อ โดยไม่มีความรุนแรง วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ภาพตนเองสวมเสื้อเชิ้ตสีแดง พร้อมข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดีย ทั้ง Facebook Instagram รวมถึง Twitter เล่าย้อนถึงการรัฐประหารในปี 2557 ว่า จากวันที่โดนยึดอำนาจจากฝ่ายเผด็จการ จนถึงวันนี้เป็นเวลา 9 ปีแล้ว ที่ได้แต่เฝ้ารอว่า เมื่อไหร่ประเทศไทยจะก้าวคืนสู่จุดที่พี่น้องประชาชนคนไทย ได้รัฐบาลจากการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง หลังจากที่เราตกอยู่ในวังวนของกลุ่มผู้มีอำนาจจากการรัฐประหารมานาน 9 ปีที่แล้ว ดิฉันยอมถอยเพื่อให้ประเทศและประชาชนได้ไปต่อ โดยไม่มีความรุนแรง เพราะดิฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งประชาชนจะได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย และวันนี้ดิฉันเห็นแววตาของพี่น้องประชาชน ที่เคยอยู่เคียงข้างกันมา เห็นความมุ่งหวังของทุกคน ที่ต้องการเปลี่ยนประเทศให้ดีขึ้น การเลือกตั้งครั้งนี้จึงนับเป็นโอกาสสำคัญที่ เราทุกคนจะเปลี่ยนอนาคตประเทศด้วยอำนาจจากปลายปากกาของเราทุกคน พร้อมกันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ยังได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งครั้งสำคัญนี้กันให้ถล่มทลาย ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ขอให้น้องๆคนรุ่นใหม่ที่มีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรก จดปากกาเลือกอนาคตของตัวเอง โดยเลือกพรรคและสสที่จะสามารถทำให้ นโยบายที่เราชื่นชอบเป็นจริงได้ เลือกพรรคที่จะสามารถทำให้ประเทศมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ มีการเมืองที่มั่นคง เลือกพรรคที่สามารถจะพาพวกเราออกจากวังวนเดิมๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยทุกคน ในช่วงท้ายนางสาวยิ่งลักษณ์อวยพรให้ทุกท่านโชคดี ได้รัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชน รัฐบาลที่คิดถึงประชาชนเป็นอันดับแรก รัฐบาลที่ไม่ละเลยความรู้สึกและความยากลำบากของพี่น้องประชาชน รัฐบาลที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชนทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัยได้อย่างแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ
อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ